มิตรทาวน์นะฮะผมจะมาพาเพื่อนๆไปดูเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่วางขายอยู่นะครับในสามย่านมิตรทาวน์นะครับซึ่งจะเป็นอีกที่หนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีทุกหลายยี่ห้อทุกหลายแบรนด์นะครับพาเพื่อนๆมาดูว่ามันมีเซิร์ฟสเก็ตตัวรุ่นไหนบ้างที่มีความนิยมนะฮะตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นจนถึงแบบ professional เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับ ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็มาอยู่บูธของ Surfskate Planet X นะฮะวันนี้ผมก็มาจับกระแสเซิร์ฟสเก็ตหน่อยนะครับข้างๆผมเนี่ยน้องแอนนะครับซึ่งเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของ เออ้อยกำลังยุ่งอยู่นะครับผมก็เลย
<laughs> เจ้าสัวรายใหญ่
เจ้าสัวรายใหญ่นะครับกำลังยุ่งอยู่อันนี้ก็เลยมาถาม partner แอนนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าผมเป็น มือใหม่เนี่ยน้องจะแนะนำผมเป็นยี่ห้อไหนก่อนนะครับถ้าเริ่มต้นเลยอะ
ถ้ามือใหม่แบบมีตังค์ผมก็แนะนำตัวท็อปไปเลยนะครับ
โอ้โหมือใหม่ไม่มีตังค์นะฮะ
มีตังค์ตัวท็อปไปเลยครับไม่ต้องเสียตังค์หลายรอบเล่นตัวดีๆไปเลยนะครับเจ็บแต่จบใช่
โอเค อ๋อเจ็บแต่จบ โอ้โห
แต่ถ้าเกิดว่าตังค์น้อยหน่อยเราก็มาคุยกันครับเรามีแบรนด์กลางๆตั้งแต่
มีอะไรบ้าง
Triton นะครับที่ใช้ truck เดียวกับ Carver
ไททันนี่
ใช้ truck เดียวกับ Carver คือ truck ของตัวท็อปเหมือนกัน
โอเคแล้ว มี truck ก็คือเป็นตัวท็อปเหมือนกัน
เป็น truck เดียวกันกับตัวท็อปอย่าง Carver นะครับราคาถูกลงมาเกือบครึ่ง
อ๋อ อันนี้ก็คืออะไรครับ
นะครับ
Carver
Carver คือตัวท็อปของอเมริกา
โอเค
นะครับ แล้วก็ถัดมาจาก Triton ราคากลางๆก็จะมี Long Island นะครับที่เป็นลูกสาวของ Yow
อ๋อฮะ
Yow นี่ก็เป็นตัวท็อปของยุโรปนะครับตอนนี้ Yow นี่ขายไปเกือบหมดแล้วตอนนี้เหลืออยู่แผ่นเดียวแต่ว่าเดี๋ยวบ่ายนี้จะมีมาเพิ่มอยู่นะครับ
อ๋อ
Long Island ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่กลางๆน่าสนใจสำหรับ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแบรนด์กลางๆนะราคาไม่แรงนะฮะ
ใช่เริ่มต้นได้ ใช่ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นแผ่นเฉพาะ deck อย่างเดียวครับ
อ๋อเหรอฮะ
ลายสวยมากลายสวยมากจากญี่ปุ่น
เป็นคล้ายๆว่า เหมือนกับว่าเป็น custom อะไรต่างๆหรือเปล่าอ๋อ
ใช่สาย custom ที่แบบชอบแผ่นสวยๆ
อ่าฮะ
นะครับลายไม้เป็นรูป ลวดลายสวยงามนะครับ
โอเค นะครับ
ของดีหายาก
นะฮะตอนนี้ก็คือว่าที่เอามาในบูธนี้มียี่ห้ออะไรมั่งครับที่เอามาขายอยู่ครับ
มีทั้ง Yow มีทั้ง Carver ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ
อ่าฮะ
ลงมาก็จะมี Triton Long Island OBFive Quick Silver
โอ้โหเยอะจริงๆ
นะครับมีสไลด์นะครับมี Landyachtz ที่ให้เลือกกันเป็นสไตล์ cruiser ก็มี
โอ้โห
นะครับมี
เยอะจริง
เยอะมากมีเยอะมากให้เลือกกันนะครับ
ๆ โอเคแล้วนี้ก็คือว่าตอนวันนี้มันคือขายทั้งหมดกี่วันละ
ขายมาแล้วตั้งแต่นับหน่อยสิพฤหัสก่อนหน้าจนถึงวันนี้ก็10
น้องแอน พฤหัส
วันแล้วครับ
10 วันแล้วนะที่อยู่นี้โอ้โห
10 วันแล้วครับ เหลือพรุ่งนี้วันหนึ่งวันสุดท้าย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ยในหน้าบูธเนี่ยของเรามีอะไรมาครับ Yow นะฮะ Yow อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
Yow อยู่ตรงกลางเลยครับ
อยู่ตรงกลางนะครับ
นี่กระโหลกมาเสริมนะครับกระโหลกมาเสริมครับ
แล้วนี่สีชมพูมีไหมครับเห็นว่าสีชมพูหายากมาก
หายากมากครับไม่มีครับไม่มีครับ
อันนี้มีนะฮะอ๋อโอเคครับผม
มีแต่เหลืองกับดำ
แล้วถัดมาก็คือเป็น Carver
ใช่ ตรงกลางมี OBFive อยู่ตรงกลาง
OBFive
แล้วก็มี Carver
ครับ ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นบูธเราขายเริ่มต้นคือ 8,800 ครับ ยี่ห้อ Woody Place ที่มาจากญี่ปุ่น
8,800 โอ้ 8,800 แล้วท็อปสุดนะครับท็อปสุด
ใช่ครับ ท็อปสุดก็มี 21,500 ครับ
21,500 นะครับ
ก็คือลายกระโหลกของ Yow ที่เพิ่งออกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
โอ้ my god นะ
ซีรีส์ใหม่คริสเตนสัน ครับผม
โอ้สุดยอดเลยนะครับแล้วทีนี้พี่ถามนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมมันมีหลายไซส์มีหลายขนาดมีเยอะมากเลยทำไมเราต้องเลือกอย่างไงมันถึงจะเหมาะกับคนเล่นนะครับผม
ก็คือขนาดของบอร์ดเนี่ยก็มีออกมาหลากหลายเพื่อให้ตอบโจทย์ในแง่ของไซส์ของคนเรา เพราะว่าการเล่นเซิร์ฟเนี่ยครับเราต้องการพื้นที่ในการยืนพอสมควร
เอียงก็คือว่า จากไซส์อย่างนี้
หลักการ คือหลักการในการเล่นเซิร์ฟเนี่ยเราจะใช้น้ำหนักตัว เอนออกไปข้างๆ เมื่อเราต้องเอนน้ำหนักโดยการหมุนหัวไหล่เนี่ยเราต้องการพื้นที่ที่มั่นคงพอให้เราสามารถหมุนได้แล้วยังมีความมั่นคงอยู่ฉะนั้น
อ๋อ โอเค
พื้นที่บนบอร์ดที่เพียงพอสำหรับแต่ละคนก็จะต้องการไม่เท่ากัน
อืม
คนตัวเล็กอาจจะต้องการพื้นที่ไม่มากคนตัวใหญ่อย่างพี่กับผมก็ต้องการพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมา
อืมฮึ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ฉะนั้นถ้าเกิดบอร์ดมีแค่ขนาดเดียวเราเล็กเกินไปเราก็จะเล่นกันลำบากฉะนั้นขนาดที่เพิ่มขึ้นมาก็ทำให้เรายืนได้มั่นคงขึ้นเล่นได้ดีขึ้น
อ๋อ โอเค โอ้ เยี่ยมเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นไซส์แบบเริ่มต้นแบบพี่เนี่ยก็คือบ้านต้องเริ่มต้นจากไซส์ไหนครับถ้าเป็นแบบนี้เริ่มต้นไม่เคยใช้เลย
อย่างพี่ฮินตัวใกล้เคียงกับผม ผมว่าขนา
175
ดประมาณ 32ถึง34 นิ้วน่าจะกำลังดี
32 อ๋อ32นี่คือเราวัดจากไหน
อันนี้ขนาดบอร์ดนะครับไม่ใช่ขนาดอย่างอื่นอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
อ๋อขนาดบอร์ดนี้เราวัดจากไหนถึงไหนครับ
ขนาดบอร์ดถ้าพูดถึงขนาดบอร์ดเราวัดตั้งแต่หัวถึงหางเลยนะครับ
จาก บางหางหัวถึงหางนะฮะโอเค
แต่คราวนี้ในเรื่องขนาดบอร์ดบางทีอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เราเลือกจริงๆก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องดูสิ่งที่เรียกว่าระยะยืน
อืม
ระยะยืนคือดูตั้งแต่หลังล้อหน้าจนถึงหางนะครับเพราะบอร์ดแต่ละตัวการดีไซน์การออกแบบการติดล้อติด
อืม
truck อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นระยะยืนบนบอร์ดแต่ละตัวก็จะไม่เท่ากันแม้ความยาวจะเท่ากัน
อืม โอเคนะครับอันนี้น่าจะได้ความรู้นะเบื้องต้นนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มา พาเพื่อนๆมาที่ Surfskate Planet X นะฮะนี่เจ้าของกำลังยุ่งอยู่นะครับเจ้าของยุ่งอยู่ยุ่งมากเลยนะครับจริงๆอ่ะวันนี้จะเข้าไปทักเลยครับแต่ว่า
หัวปั่นมากครับวันนี้ลูกค้าเยอะมาก
ไม่มีโอกาสสักทีนะฮะ
เดี๋ยว ผมเองก็ต้องขอตัวก่อนนะครับลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยเดี๋ยวขอดูลูกค้าก่อน
น่า ถ้ายังไงแล้วนะครับอันนี้คือวันสุดท้ายแต่ว่านอกจากวันสุดท้ายที่จัดบูธแล้วเนี่ยยังสามารถติดต่อกับทาง
แฟนเพจ
แฟนเพจได้ยังไงครับ
ได้ครับมีเพจด้วยกันทั้งหมด3เพจนะครับอันดับแรกเลยก็คือเพจของพี่เออ้อยที่ชื่อ Surfskate Planet X นะครับ
โอเคครับผม
แล้วเพจของผมเองชื่อ Surfskate Kingdom สะกดด้วย SK8 นะครับ
อืม
แล้วก็เพจที่3คือเพจของพี่ทีชื่อ Surfskate New Born Market
โอเคครับผม
ครับผม
ยังไงแล้วก็ลองติดตามดูนะฮะของเซิร์ฟสเก็ตนะครับเลือกซื้อเลือกใช้กันยังไงนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าสาย custom หรือว่าสาย ตัวท็อปแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับวันนี้ผมเองก็มาเกาะกระแสกับทางเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับแอนนะครับแล้วก็เออ้อยก็ยังยุ่งอยู่เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยไปคุยอีกทีนึงครับอันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย